เข้ามานิดเดียว
โรงแรมอนานา อืมโอเค
แต่เขาทำเป็นขาออกนะ
ครับอ๋อเข้าทางนี้เหรอ
แล้วก็ให้
มันอยู่บนเนี่ย ระวังนะระวังก่อสร้างระวัง อืม นี่ฮะ ซอยสวนทุเรียนนะฮะเลยเข้ามาทางโรงแรม นานานี่ฮะที่ตรงนี้ทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับไล่จากตรงนี้ไปเลยนะครับ เจ็ดไร่นะครับ นี่ฮะ ไปข้างในเลยเป็นเนินเขาขึ้นไปเป็นเนินนะครับเป็นฮิล จะเป็นสวนปาล์มเดิมๆจะเป็นสวนปาล์มเนี่ยฮะ ทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับ นี่ฮะ นี่นะให้ดู อยู่ติดกับโรงแรมอานาน่านะครับ อยู่ในโซนโรงแรมเยอะนะครับ แล้วก็หมู่บ้านชุมชน ก็พอสมควรแล้วก็บรรยากาศสงบเงียบนะครับ สวนยางนะฮะมีหมดฮะ ติดเขาฝั่งนี้เป็นเขานะครับ ด้านขวานะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ฮะที่ตรงนี้ฮะเจ็ดไร่ครับ อยู่บนเนินเขาเลยครับ สวยมากนะครับอยู่ในพื้นที่ของอ่าวพระนางจังหวัดกระบี่นะครับ เจ็ดไร่นะฮะ โฉนดเรียบร้อยจากตรงนี้ไปถึงชายทะเล สองจุดเจ็ด กิโล สองกิโลกับร้อยเจ็ดร้อยเมตรประมาณนั้นฮะจากพื้นที่ตรงนี้นะครับจะผ่านโรงแรมอานาน่าตรงนี้นะครับติดกันเลยฮะที่นี้ฮะทั้งหมดเนี่ยฮะเจ็ดไร่สวยมากนี่เป็นเนินเขาเห็นไหมครับหนูฮะ นี่ฮะเนินฮิลเลยนะครับสวยมากตรงนี้ นี่โรงแรมนะครับนี่ทางออกนะครับระวังนะฮะอ่าค่อยๆขึ้น ปากทางเข้าจะออกอย่างนี้นะฮะ ไป ถึงหน้าหาดอ่าวนางก็สองกิโล เจ็ดร้อยเมตร ครับ